ปลาแซลมอนยำหมากเม่านะครับหรือว่าหมากเม่ายำปลาแซลมอนนะครับ วันนี้ยำปลาแซลมอนใส่บักเม่าได้พี่น้องได้ที่บักเม่าครับ
เขาได้เอิ้นหยัง
เอิ้นมาเม่าเลยลูกเอิ้นมาเม่า
อ๋อ
เอาหนังออกหนังปึ๊บออก วันนี้สิหั่นเป็นลูกเต๋าได้
เอา
ปลาแซลมอนจะหั่นเป็นลูกเต๋า
เห็นแต่ใน YouTube มื้อนี้กินแล้ว
เด้นี่ลูกมันยาก เพราะว่าณปัจจุบันนี้ปลาแซลมอนมันบ่แพง บ่แพงคือสมัยก่อนดอกลูกอันนี้คือ ปูม้าเด้อ
ปูม้า
ปูม้า ของทะเลมันไม่แพงดอกทุกมือนี่
แต่
ปลาแซลมอนก็ปูม้าเอาพักไว้ก่อนเขาเรียกว่าพักไว้ก่อน อันนี้คือหมกเมา
มันยังออกแข็งๆอยู่
ครับ ซอยตะไคร้ใส่เพิ่มรสชาติความหอม ความหอมของตะไคร้แล้วก็ เอากองไว้ก่อน
เมื่อวานให้แบบตำแซลมอน
อืม อันนี้หอมใส่หอมแดงซอย หอมแดงซอยไป อันนี้ยำแซลมอนใส่หมากเม่า
ว้าว
หมากเม่าลูก
บ่ค่อยพอเลย
บานี้กาซิมีพริกขี้หนู
ก็ต้องซอยกัน
พริกขี้หนูนี่สับให้ละเอียด ขี้หนูต้องสับให้ละเอียด เดี๋ยวเด็ดออกก่อนเด็ด
อืม
ใส่บ่หลายดอกเพราะว่ามันเด็กน้อยกินน้ำมันเผ็ด
เฮ็ดแล้วมันกินบ่ได้
อืม เดี๋ยวมื้ออื่นพอสิเอาปลาหมอคางดำไหม เฮ็ดสู้กินนะ
โอ้โห
นี่ พริกขี้หนูนี่เราต้องสับให้ละเอียดลูก เป็นไดน่ากินปะ
น่ากินขนาดว่าท่านแล้วยังเป็นตาเส
เฮ้ยเธอ เนาะให้แรงเป็นตะแซ่บที สนใจมีดนะครับมีดเล่มนี้นะครับที่ขายอยู่ราคาหมื่นหนึ่งนะครับ ประมูลมาได้เลยของเชฟกะทะฮ้าง
ตำต่อบ่นี่
ครับอันนี้คือราคาประมูลนะครับ วางไว้ที่ราคาที่หนึ่งหมื่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สนใจ หมกเมาลงไปเลยลูกรูดไปเลย รูด รูดแล้วทำยังไงลูก ใส่
หม้อ
ใส่หม้อยำ ชึบ นี่ครับ ทุกอย่างใส่ในหม้อยำแล้วนะ
น่ากิน
เดี๋ยวผมจะใส่ขึ้นช่ายนะครับอันนี้ขึ้นช่ายนะครับไม่ใช่ตังโอ ตังโอจะเป็นใบแบบ สั้นๆนะครับอันนี้คือเรียกว่าขึ้นช่ายเด้อ มีอะไรบ้างหูจัก มีหลายคนจะทักเข้ามาว่า เชฟกะทะฮ้างนี่นั่นมันมันตังโอมันขึ้นช่ายนี่ขึ้นช่ายครับ คือมัน เดี๋ยวพอจะเฮ็ดให้กินแซ่บ
นึกว่าผักชีตอนนี้หน่อย ใส่บักนาวส้มอีก
ใส่มะนาวมันจะออก
ส้มแล้วส้มอีก
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวให้ลูกสาวซิมแล้วก่อนเด้อ
เอา
ใส่
อ๋อ
จะมีปูม้านะครับมีปูม้า
แซลมอน
แล้วก็มีแซลมอนมีหมากเม่านะครับ มีหอมแดง หอมแดงตัดไคร้นะครับกระเทียมพริกขี้หนู อือหือ เอาชิม
อืม
ถึงไหนยกโซ่เลย
แซ่บ
เรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟ เอากินโชว์
อืม
เป็นไง
แซ่บแซ่บเลย
แซ่บแห้งบ่
ปากบ่ออก
ยังไม่ปากบ่
แซ่บ
ปาด อือหือ คือ กินชาใส่